วันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 2568 นับว่าเป็นสัญญาณดีๆที่ทั้ง 12 ลัคนาราศีจะได้รับจากอิทธิพลการเปลี่ยนแปลงของดาวมฤตยูค่ะ ดาวมฤตยูก่อนหน้านี้ได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรถอยหลังอยู่ที่ราศีพฤษภในครั้งนี้นะคะนับตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปดาวมฤตยูจะมีการโคจรเดินหน้านะคะจะเริ่มมีกำลังวังชามากยิ่งขึ้นพลังหรือการเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงแรงกระเพื่อมที่คุณจะได้รับจากอิทธิพลของดาวมฤตยูเดินหน้าในครั้งนี้ย่อมเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าทั้ง 12 ลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลหรือแรงกระเพื่อมจากดาวมฤตยูเดินหน้าอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ดาวมฤตยูซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นเทพแห่งความเป็นความตายได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะสำหรับชาวมีนนั้นราศีพฤษภคือเรือนสหัชชะของดวงชะตาและดาวมฤตยูดวงนี้ก็ได้ทำมุมเล็งไปยังเรือนสุภะของดวงชะตาด้วยค่ะ ดาวมฤตยูซึ่งถือว่าเป็นดาวใหญ่นะคะเป็นดาวที่ทรงอิทธิพลอย่างมากเมื่อทำการโคจรสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะย่อมส่งแรงกระเพื่อมหรือส่งเหตุการณ์ให้เกิดการแปรปรวนเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับเรือนสหัชชะค่ะสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายสหัชชะหมายถึงการเดินทางการติดต่อการเจรจาการสื่อสารค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนในช่วงที่ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนสหัชชะนี้หลายคนหลายท่านนะคะก็อาจจะได้เจอกับ connection ใหม่ๆมีเกณฑ์เดินทางบ่อยขึ้นต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนที่หลากหลายมากขึ้นหรือมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์มากขึ้นทั้งในแง่บวกและแง่ลบนะบางทีชาวลัคนาราศีมีนก็อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับญาติพี่น้องก็ได้นะหรือว่าตัดขาดความสัมพันธ์กับเพื่อนบางคนไปก็ได้เจอเรื่องราวเจออุปสรรคเพื่อนหักหลังเพื่อนแทงข้างหลังนะคะหรือว่ามีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงมันเกิดขึ้นได้หมดเลยค่ะเกี่ยวกับคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนได้ประสบพบเจอเนี่ยอาจจะส่งผลหนักๆในช่วงที่ดาวมฤตยูโคจรวิปริตผิดเพี้ยนคือตั้งแต่ช่วงปลายปี 2567 ที่ผ่านมานะคะนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2567 จนมาถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะคะก็ประมาณ 3-4-5 เดือนอยู่เหมือนกันนะที่เป็นช่วงดาวมฤตยูโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศาเมื่อดาวใหญ่อย่างดาวมฤตยูดาวที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเจ้าแห่งความเป็นความตายได้โคจรวิปริตอยู่ในเรือนสหัชชะนี้นะคะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงด้วยนะเพราะว่าดาวเนี่ยเขาก็ทำมุมเล็งไปยังเรือนสุภะของดวงชะตามีเกณฑ์ถูกติฉินนินทามีคนใส่ร้ายป้ายสีมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่มีข้อพิพาทคดีความต่างๆนานาค่ะเจอเรื่องราวของการกลั่นแกล้งรังแก เจอคนรอบข้างเอารัดเอาเปรียบคดโกงนะคะหรือเป็นจังหวะที่ตัวคุณนั้นอาจจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะให้มันเป็นไปตามนั้นแต่มันก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายไม่เป็นไปตามที่คิดไว้นะคะก็คือยังไม่บรรลุกับเป้าหมายมันมีเรื่องราวหลายเรื่องราวที่คุณได้เจอในช่วงที่ดาวมฤตยูโคจรวิปริตหรือโคจรถอยหลังนั่นเองนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนบางคนบางท่านก็อาจจะมีปัญหาในแง่มุมของการเดินทางก็ได้วางแผนแล้วว่าจะไปที่นั่นที่นี่แต่ก็ไม่ได้ไปตามแผนนะคะนัดกับใครแล้วไม่เป็นนัดมีคนเทมีคนเลื่อนมีคนที่พูดแล้วไม่ทำตามที่พูดนี่แหละค่ะคือเจอมาหมดแล้วทุกบริบทเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนแต่พอเข้าสู่ระยะวันที่2กุมภาพันธ์ปี 2568 ดาวมฤตยูดวงนี้ได้ทำการโคจรเดินหน้าเป็นปกติก็จะเริ่มมีกำลังวังชามากยิ่งขึ้นเดินหน้าในเรือนสหัชชะเดินหน้าแล้วทำมุมเล็งไปยังเรือนสุภะของดวงชะตาส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองค่ะจากเมื่อก่อนเวลาที่คุณทำอะไรแล้วคุณรู้สึกติดขัดมันรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจรู้สึกไม่ค่อยมีพลังงานแต่ณเวลานี้คุณเริ่มมั่นใจคุณเริ่มมองเห็นพลังงานในตัวของคุณนะคะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันจะเป็นไปดังที่ใจคุณคิดเป็นไปดังใจที่คุณหวังได้เพราะฉะนั้นคุณจะมีแรงมีไฟมีกำลังมากยิ่งขึ้น connection ก็จะดีขึ้นมีเกณฑ์นะคะที่ชาวลัคนาราศีมีนจากที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับญาติสนิทมิตรสหายคนที่เคยมีปัญหาคนที่เคยเป็นศัตรูคนที่เคยไม่ถูกกันอาจจะได้กลับมาเป็นมิตรกันก็ได้นะคะคือศัตรูกลับกลายเป็นมิตรประมาณนี้นะคะหรือ connection ต่างๆจะเริ่มเข้าหาคุณมากขึ้น มีโอกาสแห่งความสำเร็จรออยู่มีเรื่องของการเดินทางไปยังจุดที่คุณต้องการจะไปได้เจอบริบทใหม่ๆนะคะเรื่องแย่ๆเรื่องร้ายๆกลับกลายมาเป็นข่าวดีนะคะชาวลัคนาราศีมีนพุ่งทะยานสู่เป้าหมายจะมีเรื่องของการเฉลิมฉลองมีงานเลี้ยงมีการสังสรรค์มีเรื่องน่ายินดีเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะจังหวะที่ดาวมฤตยูมีกำลังวังชาเนี่ยย่อมส่งผลดีในหลายๆด้านต่อชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างมากนะหากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานค่ะในช่วงที่ดาวมฤตยูโคจรเดินหน้ามีกำลังวังชาอยู่ในเรือนสหัชชะนี้เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนทำงานร่วมกันกับผู้คนหมู่มากแล้วได้รับผลดีค่ะอย่างเช่นงานที่ต้องสื่อสารงานที่ต้องออกสื่อออกหน้าออกตางานที่ข้องเกี่ยวกับสื่อโซเชียลมีเดียข้องเกี่ยวกับออนไลน์แบบนี้ค่ะจะมีมุมที่ดีมากชาวลัคนาราศีมีนจะได้รับไอเดียจากคนรอบข้างมากขึ้นนะคะมีทักษะในเรื่องของการพูดการเจรจาถ้าจะว่าไปนะช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่งานที่ต้องใช้คำพูดเนี่ยส่งผลดีวาจาพารวยอย่างเช่นงานสอนงานถ่ายทอดความรู้งานที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรงานสื่อสารงานขายค่ะชาวลัคนาราศีมีนจะทำได้ดีอย่างมากเลยทีเดียวมีเกณฑ์นะคะที่คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานจะสนับสนุนผลักดันนะคะเกื้อกูลคุณในแง่มุมต่างๆหากคุณขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี การที่ดาวมฤตยูเล็งไปยังเรือนสุภะชาวลัคนาราศีมีนจะได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่อาวุโสมากกว่าคุณหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเจ้านายนะคะค่อนข้างที่จะมองเห็นศักยภาพหรือว่ามองเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วเขาก็จะให้โอกาสคุณมากขึ้นมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำโปรเจกต์ใหญ่หรือได้ทำงานสำคัญขององค์กรหรือหน่วยงานที่คุณทำงานอยู่ด้วยนะคะถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการเงินการทองค่ะระยะนี้อาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับคนรอบข้างหน่อยนะให้ระมัดระวังคนรอบข้างมาขอหยิบยืม หรือญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวมีปัญหาเดือดร้อนในเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วก็มาขอความร่วมมือจากคุณมาขอการยื่นมือช่วยเหลือจากคุณแล้วคุณเองบางทีก็ลำบากที่จะปฏิเสธหรืออยู่ในสภาวะที่คุณมีแหละแล้วคุณก็ยากที่จะปฏิเสธยากที่จะไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทำให้ชาวลัคนาราศีมีนกดดันค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์จ่ายเงินไปกับการเดินทางนะคะจ่ายเงินไปกับการเข้าสังคมการพบปะผู้คนบางคนมี plan การท่องเที่ยวนะคะมี plan การเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศสามารถที่จะใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อความสุขให้กับตัวเองได้เลยนะแล้วก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับการเข้าสังคมต้องเจอคนนั้นต้องเดินทางไปตรงนี้ต้องมีงานตรงนั้นมีการกินเลี้ยงตรงนี้มันมักจะมีเรื่องราวของงานเลี้ยงหรือการสังสรรค์เข้ามาในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะคะก็อยากจะให้คุณวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีอย่าประมาทในการใช้จ่ายเงินไม่ควรฟุ่มเฟือยไม่ควรสุรุ่ยสุร่ายให้เผื่อเงินไว้เผื่อเหตุจำเป็นและฉุกเฉินด้วยเพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะคาดเดาไม่ได้ค่ะไม่รู้ว่าเขาจะให้ผลในแง่บวกหรือแง่ลบนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องกันไว้ก่อนดีกว่าคอยมาแก้ทีหลังนะในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่อยู่ในจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเอาตัวรอดในเรื่องของสุขภาพได้เวลามีปัญหาหรือมีความทุกข์กายทุกข์ใจอะไรคุณก็ไม่ได้ละเลยอะนะคุณไม่ได้มองข้ามเรื่องนี้คุณให้ความสำคัญกับสุขภาพดีเพราะฉะนั้นชาวมีนคะในช่วงที่ดาวมฤตยูเดินหน้ามีกำลังวังชาถ้ามีโอกาสไปตรวจสุขภาพประจำปีก็ดีเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่สบายใจในจุดไหนอวัยวะส่วนไหนก็ไปตรวจไปเช็คให้ละเอียดก็ถ้ามีอะไรมันจะได้รักษาตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกว่าเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะอันนี้มันอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีเลยเพราะว่าดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวก็กำลังจะโคจรเดินหน้าเป็นปกติในช่วงวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ด้วยถ้าเราจะจำง่ายๆก็คือช่วงวาเลนไทน์นั่นแหละที่ดาวประจำตัวโคจรเดินหน้าส่งผลทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์ค่ะชาวมีนใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจใครที่แต่งงานมีคู่แล้วนะคะก็มีโอกาสได้สร้างเนื้อสร้างตัวซื้อบ้านซื้อรถลงทุนธุรกิจด้วยกันใครที่ยังไม่แต่งงานเป็นแฟนกันแล้วคบหาดูใจกันแล้วมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าคุณจะได้สร้างอนาคตหรือว่ามีเป้าหมายในเรื่องของการสร้างครอบครัวเหมือนกันเป็นจังหวะที่ดีค่ะชาวลัคนาราศีมีนจะมีจุดลงตัวเกี่ยวกับเรื่องของความรักอย่างชัดเจนนะคะสิ่งใดที่คุณปรารถนาสิ่งใดที่คุณหวังสิ่งใดที่คุณรอคอยมีโอกาสที่จะได้ตามนั้นนะคะ ดาวมฤตยูโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะ เล็งไปยังเรือนสุภะมีโอกาสที่เพื่อนจะมาเป็นแฟนนะ มีเกณฑ์ที่ญาติพี่น้องหรือคนรู้จักจะแนะนำคนอื่นๆ ให้คุณได้ทำความรู้จัก สมมุติว่าคุณโสดอยู่ก็จะมีเพื่อนช่วยหาแฟนให้ประมาณนี้ มีญาติพี่น้องช่วยมองคนดีๆมาให้ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเมตตาเอ็นดูคนเนี่ยช่วยแนะนำคนดีๆมาให้คุณรู้จักลักษณะนี้ก็ได้เช่นกันนะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ชาวมีนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ